สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ที่ชื่นชอบบอนสีวันนี้จะพามา ย้ายชิ้นผ่าบอนสีนะครับ ต้นนี้มีนามว่า หนุมานจองถนนนะครับ หนุมานจองถนน นะครับ เตรียมที่จะย้ายลงกระถาง นะครับ ส่วนต้นนี้ เทพอักษรานะครับ เทพอักษรา ตอนนี้ จำหน่ายไปส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็เหลืออยู่ที่นี่ ในตู้นั้นสองแล้วก็ลงกระถางใหม่อีกสองนะครับ เราก็จะมา ดูต้นอื่นๆด้วยนะครับ ว่าจะมีต้นไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ พอชิ้นผ่าเรางอกเนี่ย เราจะใช้กระถางไซส์นี้นะครับ เป็นคล้ายๆกระถางแคคตัสนะครับ สี่เหลี่ยม นะครับผมให้เขาโอ้รากเดินดีนะครับ <laughs> รากเดินดีก่อนแล้วถึงจะ ย้ายลง กระถางสี่นิ้วนะครับ ให้รากเขาเดินดีก่อนแล้วค่อยย้ายลงกระถางสี่นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของที่ที่นี่นะครับ ที่ที่จะทำเป็นประจำคือต้องย้าย ค่อยๆให้รากเขาหาอาหารได้ ไวขึ้นนะครับ เราก็จะใส่กระถางสี่เหลี่ยมแคคตัสกระถางแคคตัสเล็กๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ ถึงจะย้ายไป กระถางสี่นิ้วนะครับ หลังจากที่ เราได้นำลงกระถางแล้วก็แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าตู้อบ ส่วนกล่องนี้เราก็ นำเก็บไว้ใน ตู้เช่นเดิมนะครับ แล้วเราก็มา เช็คนะครับ มาเช็ค เราจะไว้ตู้นี้นะครับ แล้วเราก็มาเช็คดูว่า มีกล่องไหนที่ พร้อม นะครับ เรามาดูว่ามีกล่องไหนที่พร้อมที่จะ ทำการ ย้ายลงกระถางนะครับ ขอเช็คต้นนี้ก่อนนะครับ จุลพล จุลพลนี่ก็มีคนจองเข้ามานะครับ แต่ว่า เนี่ย ดูต้นจุลพลนะครับ เพิ่งจะงอกได้ประมาณนี้นะครับ จริงๆงอกทุกต้นแต่ว่า ยัง ยังไม่ แทงยอดเยอะเท่าไหร่นะครับ กำลังยอดกำลังมาแล้ว แต่ว่ายังไม่โตมาก นะครับ เดี๋ยวเอาไปลุ้นกัน มงกุฎเพชร มงกุฎเพชร อ่าหนึ่ง สองสามสี่ประมาณสี่ สี่ต้นที่เหลือก็กำลัง ทยอยงอกนะครับ แล้วก็มี มัคควานรังสรรค์ โอ้ อันนี้ คือจะทะลุกล่องแล้ว <laughs> ดูนะครับ โอ้ โอ้ สวยมากๆ สวยมากๆเลย นะครับ สวยมากๆดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จริงๆงอกทุกต้นแต่ว่าที่เห็นชัดเจนแล้ว ดูนะครับนี่ป้ายแดงมาตั้งแต่เกิดเลย เห็นไหมครับ สวยงาม สวยงามมาก แสดงว่า ได้ เชื้อของแม่เขามาเต็มๆเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าได้กี่ต้นนะครับ ก็ได้นำชิ้นผ่าบอนสีที่งอกแล้วนะครับ ต้นมัคควานรังสรรค์ออกมาได้ทั้งหมด เจ็ดต้นนะครับ เจ็ดต้นด้วยกัน เดี๋ยวเราไป นำไป ลงกระถางกันเลย นะครับสำหรับ บอนสี มัคควานรังสรรค์นะครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งต้นนะครับ กับบอนสีมัคควานรังสรรค์นะครับ คัดออกมาได้ทั้งหมด สอง สี่ หก เจ็ด ต้น นะครับ เจ็ดต้นดูให้ดูใกล้ๆว่า สวยแค่ไหนนี่ครับ นี่ มันตอนกลางคืนก็เลยอาจจะยังไม่ชัดแต่ว่า คือใบกัด เนี่ยกัดสีแดงมาเลยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แดงมาตั้งแต่เด็ก นะครับ แดงมาตั้งแต่เด็กเลย นี่นะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ ป้ายสวยนะครับสำหรับบอนสีมัคควานรังสรรค์ อันนี้ใส่กระถางสี่นิ้วเลยเนื่องจากว่าต้นเขาใหญ่แล้ว แล้วก็รากเยอะมากๆนะครับ ไม่สามารถที่จะใส่ กระถางแคคตัสได้ก็ ใส่ กระถางสี่นิ้วไปเลยนะครับผม ก็จะได้ รากเขาจะได้เดินดีขึ้นนะครับ จะไม่เบียดกันจนเกินไปนะครับ เราก็จะนำเข้าตู้นะครับ พร้อมกับ กล่อง ชิ้นบอนสีที่ยังเหลืออยู่ในนี้อีก นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปกันเลยครับ ว่ามี กล่องไหนที่พอจะ แยกได้อีกบ้าง แต่อันนี้บวรรัตนโกสินทร์นี่เพิ่งจะ ลงกระถางไปนะครับ ตอนนี้อยู่ในนี้ประมาณ สามชิ้น เดี๋ยวรอก่อน นะครับ รัตนบุรี รัตนบุรี อ่ามาหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้น สองต้น อยู่ในนี้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือประมาณห้าชิ้น แล้วก็มา มาแล้วชิ้นหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเอาไป รวมกับ เพื่อนๆที่อยู่ในตู้นะครับ ต้นนี้ หนึ่งต้นนะครับ ต้นถัดมานะครับสำหรับบอนสีเทพนาคา อ่ามาอีกแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาอีกแล้วประมาณห้าต้นนะครับ เดี๋ยวรอเขางอก ใบเยอะกว่านี้ก่อน แล้วก็จะไปสมทบ กับต้นที่แยกออกไปก่อนหน้านี้ประมาณ หกเจ็ดต้นนะครับ กับบอนสีเทพนาคานะครับ ส่วนกล่องนี้กับบอนสีสอพิญญานะครับ สอพิญญานี่ เพิ่งจะพาไปเมื่อ สิบเอ็ด มกรานะครับ สิบเอ็ด มกราเดี๋ยว เรามาดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเพิ่งจะ ออกราก นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ต้นตอนนี้มาแล้ว สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าตัวที่มีเขี้ยวนี่มี สิบเอ็ด ชิ้น อีกชิ้นหนึ่งเราก็ ลุ้นให้เขา สร้างเขี้ยวต่อไปนะครับ ตอนนี้เริ่มงอกละ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยสำหรับสอพิญญา แต่ตอนนี้ใครสนใจ นะครับ ยังมีหน่อสอพิญญานะครับ เหลืออยู่สี่ต้น สวยมาก เพราะว่ากัดสีมาตั้งแต่เกิด เพราะเป็นหน่อนะครับ แล้วก็ โตไวด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูองคุลิมาน องคุลิมานนี่เพิ่งจะแยกได้สองต้น นะครับ ตั้งแต่เดือนเก้าแล้วจะมาอัปเดต องคุลิมาน อ้าว โอ้โห องคุลิมานมาอีกสองต้นนะครับ มาอีกแล้วสองต้น แล้วก็ ดูกล่องนี้ กล่องนี้เพิ่งจะงอกนะครับ เพิ่งจะงอกอีก สามสี่ ต้น เดี๋ยวรอก่อน นะครับ รอก่อนสำหรับองคุลิมาน นะครับ ได้สองต้นนะครับ เราก็จะนำไป นะครับ ลง กระถางสี่เหลี่ยม ดูรากเขา ยาวมากๆ แล้วก็ก้าน เริ่มดำละ นะครับ อ่ะ ก็จะเหลืออยู่ในนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในนี้ประมาณ สี่ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็อยู่ใน กล่องนี้อีก เกือบเกือบสิบชิ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะครับ กับ นางกิรินี โอ้โห น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเจอแสงนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องย้ายที่นะครับ อันนี้นางกิรินี ยังเหลืออีกหลายชิ้นนะครับ นางกิรินีนี่ เดี๋ยวเรานำไป ย้ายลงกระถางดีกว่านะครับ ส่วนที่เหลือก็รองอกต่อไปครับผม ย้ายกระถางเรียบร้อยนะครับ สำหรับบอนสี องคุลิมานแล้วก็รัตนบุรี นะครับ หาที่วางนะครับตอนนี้ เราจะวาง ให้กระจายแบบนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าการวางซ้อนกันไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่ เพราะว่าจะทำให้บอนสีขาดแสงนั่นเองนะครับ ขาดแสงที่จะมา ผลิตการเจริญเติบโตนะครับ ทำให้บอนไม่ค่อยจะ โตดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูไม้เพาะเมล็ดกันเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ฝั่งนี้จะเป็น กล่องไม้เพาะเมล็ดนะครับ จริงๆก็ได้มาอีก หลายต้นอยู่นะครับ อ๋อ อันนี้เป็น ชิ้นผ่า นะครับ ชิ้นผ่าเดี๋ยวเก็บออกก่อน แล้วก็ อันนี้คือ เป็นไม้เพาะเมล็ดระหว่างศรีเจริญกรุงกับโพแก้วนะครับ น่าจะยังไม่ อ่า สิบเอ็ด มกรา นะครับ สิบเอ็ด มกรา วันนี้วันที่ อ่า ยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผ่านไป สิบห้า วัน นะครับ ผ่านไป สิบห้า วัน เริ่มงอกแล้ว เห็นไหมครับ เริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวเรารอ อีก สิบห้า วัน ครบเดือนหนึ่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็น เพาะเมล็ดศรีเจริญกรุงกับโพแก้วนะครับ ส่วนกล่องนี้ กล่องนี้ยังเป็นชิ้นผ่าจอมทัพ ที่ยังงอกไม่หมดนะครับ อ่า มาอีกแล้ว หนึ่ง สอง น่าจะเป็น ต้นท้ายๆแล้ว สาม สี่ต้นสุดท้ายในนี้นะครับ สี่ต้นสุดท้ายเริ่มมาละ เดี๋ยวเราก็หาที่ ที่วางก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อย ย้ายลงกระถาง ต่อมานะครับจะเป็นลูกไม้ ป้ายนะครับ ก็คือเป็นลูกไม้ป้ายแดง นะครับ อ่า เริ่มงอกแล้ว เห็นไหมครับ อ่า เป็นสิบต้นแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ กับลูกไม้ป้าย มาลุ้นกันต่อไปครับ ส่วนกล่องนี้นะครับ เป็น ต้นแรกที่หัดผสมนะครับ เกสร บับเบิ้ลนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า เริ่มมาแล้ว นี่นะครับ บับเบิ้ล ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ กับการ ผสมเกสรครั้งแรกกับบับเบิ้ลนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันต่อไปว่า เขาจะโตมาหน้าตายังไงนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ย้ายชิ้นผ่าบอนสีลงกระถางนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อันนี้จะเป็น ไม้ที่เกิดจาก การเพาะเมล็ดระหว่าง การผสมของ นครพนมกับเงินทองนาคนะครับ วันนี้จะย้ายลงกระถางสี่นิ้ว จำนวนห้าต้นด้วยกันนะครับ ก็จะมี ต้นเดิม ที่โตแล้วหนึ่งต้นนะครับ จะอยู่ในคลิป ก่อนๆนะครับ อยู่ในคลิปที่แล้วที่อัปเดตเกี่ยวกับบอนสีลูกไม้นะครับ อยู่ท้ายๆคลิป จะมี ให้ชมนะครับว่า ตอนนี้ใบที่โตมาแล้วลักษณะสี การกัดสีเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วันนี้ ก็มีอีกห้าต้นนะครับที่พร้อมที่จะ ย้ายลงกระถางสี่นิ้ว นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตบอนสีชนิดต่างๆให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ว่าที่ โรงเรือนตอนนี้มีบอนสีอะไรบ้างนะครับ มีบอนสีใหม่ๆที่น่าติดตามน่าสะสมนะครับ อันนี้เราก็จะ ปลูกแล้วก็ดู ดูแต่ละต้นนะครับว่า ต้นไหนที่ ฟอร์มสวยนะครับ เราก็จะคัดคัดเก็บไว้ เป็นแม่พันธุ์ นะครับต่อไป ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ วันนี้ สวัสดีครับ